แสดงผลงานของตัวเอง เอามาเป็นเวทีในการปลดปล่อยพลังกัน แล้วคนก็ดูมากมายด้วย เนี่ยอย่างนี้เขาก็แชร์สาธารณะมาให้ดูนะฮะ ไปดูครับ
นะ
ขอสายเมียกูหน่อย
ผัวมึงโทรมา
คนไหน
มันถามว่ามึงเป็นผัวคนไหนอ่ะ มึงคุยกันเองแล้วกัน
ฮัลโหล
อีดำโอ้ยร้อยผัว
มึงคนที่เท่าไหร่
โอ้ยไม่เคยนับเลยใช่ไหม
ฮัลโหล
ตกลงกูคนที่เท่าไหร่ห้ามบอกมาสิ
อ้าว นี่มึงยังอยู่เหรอเนี่ย
เออ
มึงนึกดูดีๆมึงต่อใครมึงต่อใคร
มึงอย่ามั่วนะกูจะไปรู้ได้ไง
Oh no! มึงนึกดีๆนะ มึงต่อใคร Oh no! แม่ เอ๊ะแล้วกูเหรอว่ากูเคยต่อใครบ้างวะ <laughs> ทุเอ มีเมียยัง มึงต่อใครวะ Oh no! Oh no! มึงเงียบเลยทูเดย์มันเงียบเลย เอ้แล้วแล้วบอสบอสไปต่อใครบ้างมึงวะ โอ้น่ารักดีเดี๋ยวไปดูคลิปอีกรอบนึงดิเอ้า
ขอสายเมียกูหน่อย
ผัวมึงโทรมา
คนไหน
มันถามว่ามึงเป็นผัวคนไหนอ่ะ มึงคุยกันเองแล้วกัน
ฮัลโหล
อีดำโอ้ยร้อยผัว
มึงคนที่เท่าไหร่
โอ้ยไม่เคยนับเลยใช่ไหม
ฮัลโหล
ตกลงกูคนที่เท่าไหร่ห้ามบอกมาสิ
อ้าว นี่มึงยังอยู่เหรอเนี่ย
เออ
มึงนึกดูดีๆมึงต่อใครมึงต่อใคร
มึงอย่ามั่วนะ กูจะไปรู้ได้ไง
มึงนึกดีๆมึงต่อใครมึงต่อใคร <laughs>